ราศีธนู ดวงการงานการเงินโชคลาภความรักจะเป็นยังไงจะปังขนาดไหน มาฟังคำพยากรณ์กันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saruta Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีธนู ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคม คำพยากรณ์นี้นะคะเป็นเพียงภาพรวมของชาวราศีธนูเท่านั้น ดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีธนูในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ วันที่ สี่ พฤษภาคมนะคะ ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะก็ได้ย้ายออกจากภพอริ เข้าสู่ราศีเมถุนในภพปัตตนิ ก็ถือว่าปัญหาของคุณนะคะจะลดน้อยลง และเมื่อดาวศุกร์นะคะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดด้วยนะคะ ก็ยิ่งส่งผลให้เจ้าชะตา มีโชค มีลาภ มีความสำเร็จ หลังวันที่ สี่ พฤษภาคมไปนะคะ คุณจะมีเสน่ห์แล้วก็จะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะจากเพศตรงข้าม หลายคนจะได้ลาภโดยเสน่หา แฟนหรือว่าคนรักของคุณนะคะ อาจจะนำของมีค่ามีราคามาให้กับคุณก็ได้ วันที่ สิบ พฤษภาคมนะคะ ดาวอังคารก็จะได้ย้ายออกจากการเล็งลัคนาเกิดแล้วนะคะ ย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎในภพมรณะ ถ้ามองในด้านดีนะคะ เดือนนี้คุณก็จะไม่ใจร้อน คำพูดคำจาก็จะดีขึ้น แต่ถ้ามองในด้านไม่ดี พอดาวอังคารย้ายไปเป็นมรณะ คุณก็อาจจะรู้สึกเบื่อเซ็งกับบรรยากาศที่เป็นอยู่ วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ ดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสุภะจะย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ในภพอริ ช่วงนี้ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของอุปสรรคปัญหาศัตรูที่จะเข้ามานะคะ ทำให้คุณต้องวุ่นวาย วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ ดาวพระเกตุนะคะ จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ในภพสุภะ ดาวพระเกตุนะคะ จะย้ายมากระตุ้นนะคะ ในเรื่องของไอเดียความคิด สิ่งที่คุณคิดนะคะ แล้วก็ลงมือทำจะส่งผลดีนะคะ ทำให้เกิดความสำเร็จ โดยสรุปแล้วนะคะ ภาพรวมในเดือนพฤษภาคมนี้ หากคุณคิดจะทำอะไรให้รีบลงมือทำนะคะ คุณก็จะมีความสำเร็จในสิ่งที่คุณสร้าง สิ่งที่คุณทำอย่างมากเลย คุณจะมีความโชคดี มีโชค มีลาภที่จะเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น เพราะดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ มาเล็งลัคนาราศีเกิดด้วยนะคะ ก็ย่อมส่งผลในเรื่องของโชคลาภที่จะมีอย่างแน่นอน มาดูในด้านการงานนะคะ ในช่วงต้นเดือนดาวพุธดาวเจ้าเรือนการงานโคจรถอยหลัง คุณอาจจะมีปัญหาในงานที่ทำอยู่ หรืองานที่ทำนะคะ อาจจะมีความล่าช้ากว่าที่กำหนด หรืออาจจะเกิดความผิดพลาดในเรื่องของเอกสารสัญญาก็ได้ พอหลังวันที่ หก พฤษภาคมไปนะคะ ดาวการงานกลับมาเดินหน้าเป็นปกติคุณก็มีโอกาสได้เริ่มต้นทำในสิ่งใหม่ๆ คนหางานคนสมัครงานนะคะ จะได้งานตามที่คาดหวังไว้แล้วก็มั่นคงกว่าเดิม หากคนที่มีงานประจำอยู่แล้วนะคะ คุณก็จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนในหน้าที่การงาน มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรืออาจจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆก็ได้ ส่วนคนค้าขายคนทำธุรกิจนะคะ ก็จะค้าขายดีมีกำไร คำพูดคำจานะคะ จะทำให้คุณมีลูกค้ามากขึ้น มาดูในด้านการเงินและโชคลาภนะคะ ในวันที่ สี่ พฤษภาคม ดาวศุกร์นะคะ ได้ย้ายออกจากภพอริแล้วนะคะ พอหลังจากวันที่ สี่ พฤษภาคมไปคุณก็มีโอกาสที่เงินทองจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ตัวคุณมากขึ้น หากใครที่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้การเงินติดขัด เดือนนี้ก็จะมีสภาพคล่องทางการเงินมากขึ้น แล้วก็ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลาภะย้ายมาเล็งลัคนาราศีเกิดด้วย คุณก็จะมีโชคมีลาภ และดาวพระเกตุก็ย้ายมาสู่ภพสู่ภะอีกนะคะ ก็ยิ่งส่งผลให้เจ้าชะตาโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ คุณจะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันก็ได้ ส่วนใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ถูกรางวัลนะคะ มาดูในด้านความรักนะคะของชาวลัคนาราศีธนู ช่วงต้นเดือนความรักของคุณนะคะ ก็อาจจะมีปัญหามีอุปสรรคบ้าง อาจจะมีเรื่องของความเข้าใจผิด บางคู่นะคะชอบขุดเอาเรื่องเก่าๆเข้ามาพูดทำให้มีเหตุให้ต้องทะเลาะกัน พอหลังวันที่ หก พฤษภาคมไปนะคะ ดาวศุกร์ดาวตัวแทนความรักของคุณนะคะ ย้ายมาเล็งลัคนาก็ถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณมีเสน่ห์นะคะ ดึงดูดกับเพศตรงข้าม คุณจะมีโชคดีทางความรัก อาจจะได้ของมีค่าจากคนรักก็ได้ จบกันไปแล้วนะคะกับการทำนายดวงชะตาของชาวราศีธนู ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับฟังยังไงก็กดติดตามด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ